ทีนี้กลายเป็นว่ากัญชาเป็นผลพวงกับเล่นเกมการเมืองของนักการเมืองของพรรคการเมืองกันเอง โดยไม่สนใจว่าประชาชนที่ลงทุนไปแล้วนับเป็นพันๆล้าน จะสูญเสียอะไรยังไง ผมมีประเด็น ที่มองอยู่สองสามประเด็น ประเด็นแรกก็คือ เราถูกกลั่นแกล้งจากอเมริกา ยุคสงครามเวียดนาม ที่เขารู้คุณค่าของกัญชาว่าใยของกัญชาหรือกัญชงมันเหนียวกว่าฝ้ายซึ่งเป็นอุตสาหกรรมของสมัยอาณานิคมยุคของการล่าทาส ที่ไปทั่วโลก จะทำให้อุตสาหกรรมฝ้ายของเขาหรือสิ่งทอของเขา drop ลง ยุคของประธานาธิบดีนิกสันโทษทีพูดในเชิงของประวัติศาสตร์ เขาจึงหาเหตุตรงนั้นร่วมกับนักการเมืองในยุคสมัยนั้นของประเทศไทย ทำให้กัญชา กลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เอาองค์ความรู้ของเขามาแทนที่ ขณะเดียวกันก็ให้ทุน นักศึกษาแพทย์ให้ไปเรียนองค์ความรู้จากฝั่งของตะวันตก ขณะเดียวกันเขาก็เอาสารเคมี ลงมาถล่มใน ย่านของเซาท์อีสต์เอเชีย ซึ่งสารเคมีนี้จะก่อให้เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่มีทางรักษาได้หายนั่นหมายถึงว่าเขากินตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เพศภัยจากตะวันตก เมื่อกัญชาถูกตีตราว่าให้เป็นผู้ร้ายคือเป็นสิ่งเสพติดใช้เวลายาวนานตั้งแต่สงครามเวียดนาม จนบัดนี้ ความที่ย้ำย้ำมาว่ากัญชาคือสิ่งที่ผิดกฎหมาย มันจึงถูกตีตราว่าเป็นนักโทษนี่คือมุมประเด็นที่หนึ่ง ซึ่งประเด็นนี้มันก็ตามต่อมาว่าแล้วแอลกอฮอล์ล่ะ สถิติคนที่ตายจากการเมาแล้วขับกฎหมายที่ควบคุมมีแต่ไม่ทราบว่าไม่ได้สร้างวินัยคน มันจะมีคริสติเนียที่เดนมาร์กเป็นเป็นสถานที่ที่รัฐบาลเขาแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดหมายถึงเป็นเคมีนะครับ แล้วรวมทั้งกัญชาให้อยู่ในพื้นที่เดียวกันกฎหมายเขาแข็งแรง อายุต่ำกว่าสิบแปดนี่ห้ามคือห้ามเด็ดขาด ทำให้สามารถควบคุมได้จริงๆและต่อคนสามารถที่จะดูดอะไรได้อย่างไรบ้าง นั่นคือทางตะวันตะวันตก แต่บ้านเรา มันมีหน่วยที่ต่อต้าน ในการที่พอกัญชาถูกกฎหมายขึ้นมาบนดินปั๊บ หน่วยที่เสียผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มของแอลกอฮอล์ ของเหล้าเบียร์หรือในยาของทางตะวันตก เขาพร้อมที่จะมีมือไม้เครือข่ายของสื่อเขา ที่จะถล่ม ใช่หรือไม่ แต่กัญชาในเชิงการแพทย์ แผนโบราณมันจะเข้ายาทุกอย่างในศาสตร์ของแพทย์ไทยหรือผ่านศาสตร์ของจีนหรือศาสตร์ของอินเดียที่ไทยเราเองก็รับวัฒนธรรมของการรักษาจากอินเดียแล้วจีนเข้ามาเข้ายาทั้งหมดเพราะว่ากัญชาจะเป็นยาที่ทำให้นอนหลับได้ ใช้แต่เพียงแต่พองาม ซึ่งตรงนี้ ไม่ทันที่จะเกิดขึ้น ในยุคของรัฐบาลที่ ออกกฎหมายให้กัญชาขึ้นมาบนดินได้ ชาวบ้านก็มีหวัง ไปทั่วประเทศเลย เขาลงทุนกันนับเป็นพันๆล้าน ทีนี้กลายเป็นว่ากัญชาเป็นผลพวงกับเล่นเกมการเมืองของนักการเมืองของพรรคการเมืองกันเอง โดยไม่สนใจว่าประชาชนที่ลงทุนไปแล้วนับเป็นพันๆล้านจะสูญเสียอะไรยังไงเขาไม่สนใจ หวังเพียงผลทางการเมืองที่ฆ่าทางการเมืองลักษณะอย่างนี้ในมุมของผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ